และหลังสองไม่ดี เป็นหลังที่ สามและเป็น อันนี้ก็ได้ทำการรื้อกุฏิหลังที่สอง ลง ไปเสร็จแล้วคุณโยม หลังแรกก็เห็นเป็นรูปร่างแล้วละนี่ สวยงาม ก็จะเหลือหลังที่สองต่อไปนะ พระเณรร่วมช่วยกันพอดีติดเรียนหยุดโควิด ก็มาช่วยทำติสร้างหลังใหม่กัน สาเหตุที่รื้อไม่ใช่อะไรหรอก ปลวกกินซะเรียบ ตั้งแต่ฐานล่างไปจน ยอดจัวเลย เราไม่รื้อมันก็พังลงมาเป็นจมเป็นจมใกล้ถึงจะจบ ก็เลยจะตัดสินใจรื้อซะ เพื่อจะได้ทำเป็นหลังที่ต่อหลังจากหลังแรกก็ มองดูแล้วก็งามนะใกล้ เคียงใกล้ เหลือน้ำตกเสร็จ แล้วหลังที่สองก็เริ่มทำต่อไป เหลืออีกสามหลังถัดจากนี้ไป ทางโน้น ที่โน้นโยม ช่างหมดเลย นะจะทำหมดละ ไม้ผู้แผ่นดู ดีเนาะ ติพระธรรม อันนี้ฝีมือลูกพระลูกทั้งนั้นเลย โยมในจ้างไหน ทำเองจับเองให้มีทุนต้นมาให้ ทุนวัสดุก่อสร้างแค่นั้นแหละ ส่วนช่างนี่ไม่ต้องละลูกพระลูกเณรเก่ง ทำช่วยกันหมดเลย นำทีมโดยเณรบอยนี่ เป็นหัวหน้าทีมในการก่อการสร้าง ไม่ต้องจ้างช่างที่ไหนเลยประหยัดงบช่วงยุคเศรษฐกิจตกสะเก็ดยุคโควิด <laughs> เอากันง่ายๆอย่างนี้แหละ อันนี้ไม่ค่อยเป็นช่างก็ถอนตะปูไป <laughs> ร่วมด้วยช่วยกัน กำลังแห้งแล้วใช่พี่ เสียงทุบบ้านทุบเพื่อนนี่เป็นตะมีแห้งแต่ไว้ อ้าวพี่เขยน้องเขยอยู่ด้วยกันเหรอทำงานเนี่ยทุบ จอมันมัวมัวไปหน่อย หลังแต่ละหลังนี่ก็ใช้งบประมาณ 7 มันจะไม่ถึงแสนนะ เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้แหละ อย่างหลังที่ ทำใกล้เคียงจะเสร็จแล้วเนี่ยที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่เนี่ย ก็ ลูกศิษย์ทำเองนะ เดี๋ยวพาเขาไปดูข้างในหน่อยว่าเราทำกันยังไงหลังนี้นะ เผื่อท่านทั้งหลายมีน้ำจิตน้ำใจร่วมด้วยช่วยกันสร้างหลังที่สองยังมีอีก 4-5 หลังคุณโยมที่จะต้องจัดแจง นี่ภายในข้างในนะ เนี่ยคือข้างในกุฏิที่จัดแจงสร้างขึ้นมา ใหม่ เนี่ย คือส่วนห้องน้ำ ก็เหลือการ ติดบัวรัดขอบ อะไรต่างๆก็ลงเรียบร้อยเลยโยมมรดีปีนี้ก็เป็นยังไงบ้างเจอ โคโรนาโควิดนี่ <laughs> งานวันที่ 7 มกราก็เลยกร่อยไปเลยนะที่วัดที่คลองแอนเนี่ยปีนี้ ก็ไม่เป็นไรโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็ว่ากันไปอันนี้ดูผลงานของลูกศิษย์เขาทำนะ ก็เหลืองานชิ้นสุดท้ายก็คืองานปูพื้น กำลังเลือกลายเซรามิกมาปูเนี่ย แล้วก็ช่องลมก็ทำกันอย่างนี้แหละ เรียกตัวพื้นกุฏิเนี่ยก็ยกสูงขึ้นมาประมาณสะเอว อาตมาใช้วิธีการแบบใหม่คุณโยม ด้วยการ ให้ทำ ห้องน้ำแล้วก็มีที่เก็บน้ำ ข้างล่างกุฏิเลยเนี่ย ไม่ปล่อยไม่ฝังลงดิน เชื่อมต่อจากตรงนี้เลย เนี่ย อันนี้คือห้องน้ำใช่ไหมเนี่ยห้องน้ำ ข้างล่างก็เป็นที่เก็บเลยเนี่ย แล้วก็มีที่สูบออกข้างๆเนี่ยเวลามันเต็มก็ออกตรงนี้เลย โดยที่เราไม่ต้อง มันยาก ไม่ต้องกลัวว่าส้วมซึมส้วมเต็มส้วมน้ำไม่ไหลไม่ต้องคุณโยม นะ นี่คือกุฏิที่จัดแจงสร้าง ด้วยงบประมาณไม่ถึงแสน เพราะว่า อาศัยลูกศิษย์เป็นช่าง ช่วยกันส่วนการออกแบบนี่ก็อาตมาเองแหละออกเอง ออกแบบเอง เนี่ยดูข้างๆก็ดูเข้าท่าเข้าทางดี เหลืองานเก็บรายละเอียดเล็กน้อย ทีนี้ก็ไปดู หลังที่สองที่รื้อลงมา นี่คือลักษณะของที่เก็บน้ำข้างล่างนี่นะนี่ทางนี้ตรงนี้เนี่ย เวลาอาบน้ำเนี่ยห้องน้ำ อาบน้ำก็น้ำก็ไหลลงนี่เลย ที่อึที่ ฉี่ต่างๆส่วน น้ำเสียก็ออกข้างๆร่องกำแพงข้างด้านนี้ไป ทำระบบการสาธารณประโยชน์ให้มันชัดเจน งัดดีๆงัดดีๆที่มันไม่มันเสีย ทำไม่เป็นอย่าให้ทำอย่าเสียไม้ ไม้แผ่นหนึ่งน่ะเสีย500 บาทก็ซื้อมาได้เน้นเอก ปรับได้ ปรับงบประมาณค่าใส่ใจค่าครองชีพประจำตัวนะ นี่ก็ต่อไปก็เหลือแต่อนุสรณ์ ก็พยายามจะรวบรวมไม้ที่มันยังเหลืออยู่ จากห้าหลังเนี่ย ทำเป็นกุฏิไม้เอาไว้เป็นอนุสรณ์ให้หลวงปู่เจ้าคุณ ในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าภาพสร้างให้ห้าหลังเนี่ย เอาไว้เป็นที่ระลึกของท่านเอาไว้ พยายามจะรวบรวมดูจะได้หรือเปล่าแต่ก็ต้องหายา กันปลวกอย่างชนิดดีที่สุดล่ะคุณโยมถึงจะกล้าทำแต่ไม่งั้นก็ไม่กล้าละ เพราะดูแล้วมันโอ้โหมันกินเหลือเกินกินเหลือร้ายด้วยกินไม่เหลือซากเหลือไส้เลย
เอาไม้นี่ออกก่อนเนาะ ไม้ที่งัดแล้วเอาออกก่อน
ปูนร่วงนะ ปูนร่วง
โอ้ ฝีมือการงัดเนี่ยเสียเลยไม้เนี่ย ไม่ไหวให้สยดสยองงัดนี่ยังไงวะเนี่ย ไม้แตกเป็นซี่ๆเลยทีนี้
เอานี่เอาไปก่อน ที่ดีใส่
โอเคคุณเลย
ว้าวว้าว ว้าวไม่หอบเลยเว้ย
282 บาท เฮ้ยตั้งแต่6โมงมาเองนะเอ้ยตั้งแต่6 โมงเองนะ
ระวังถึกต้นนี่
แล้วรวม2บัญชีด้วยนะไอ้ตัวนี้ได้
ต้นเอลิ้นฟ้านี่
8ตัวนู้นได้9
น้องน้อง แง่น้อง
ระวังมันดีดขึ้นมาได้มันหักปั๊บมันดีดขึ้นเจ้าของนะออกข้างๆ
ก่อนมาแล้ว200ไปก่อน
แง่แง่มีสถานบ่ ลงแล้ว โยกขึ้นมาไหม โยกขึ้นมาไหม
มาต้องโยกนะโยกขึ้นยากดันลงไปโลด ระวังมันดีดเจ้าของ เอาปล่อยไว้สั้นก็ได้ดอก นั่นเดี๋ยวลงแล้วมาลงข้างล่างนี่มาลงข้างล่างนี่มางัดปลายนี่
นี่ไต่ขึ้นไม่รอด ไต่ขึ้นไม่เลย
ระวังมันใส่เจ้าของระวังมันใส่เจ้าของนั่งออกข้างๆ มันปลุดออกมาโลดเด้ จับแน่พี่ทิวพี่
ไป
ผลงานของน้องนี่โอ้ย
เป็นทหารนอนเด้อกี่ล็อกแรง โอ้บ่ดอกครับเดี๋ยวลุงทิวมาเลยไล่ยิงผม
มาต้องให้แล้วมันนอนเองในธรรมชาติอะดึก มันจะนอนดึกนอนไว้มันยังเถียงกันได้จะนอนบ่นอน นั่น เป็นปัญหาเหมือนกับทางการนอนการตื่นได้เลยตื่นบ่ตื่น บ่ยอมกันเลย
มันนอนก่อนหาลุ่ม
ว่ามันก็ยาวอยู่เนาะกุฏินี่ก็ได้ได้ไม่น้อยเด้
วางแบบเนี้ย วางไว้แล้วใช้ตัวนี้ตัวต่อไป
เย็ดในไลน์
เดี๋ยวออกทางนี้มันก็เห็นกุฏิหลังใหม่ได้ชัดเจน แค่นี้แหละรายงานให้เห็น
มาตัวนี้